เอา ตอนนี้คณะทีม ปั่นโหดมันฮา โดยชมรมจักรยานอำเภอคำชะอีนะครับ พาคณะ เกือบสองร้อยชีวิต มาสัมผัสน้ำตกศักดิ์สิทธิ์บ้านแก้งช้างเนียม ตำบลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ น้ำตกนี้เรียกชื่อว่าน้ำตกศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า เป็นสถานที่มา ตักน้ำ ไปร่วมพิธี ในการ สถาปนา นะครับ กิจกรรมของ ราชวงศ์ นะครับ ถือเป็นที่หนึ่ง ในประเทศไทยที่ได้ มีแหล่งน้ำ ที่ได้เข้าร่วมพิธีสำคัญทาง สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ วันนี้น้ำตกแรง เพราะว่าเมื่อวานนี้พายุเข้า ทั้งคืนทั้งวันนะครับ วันนี้โชคดีที่ ฝนไม่ตก นะ ก็เลยได้เห็นน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ อย่างสวยอย่างแรง อย่างมันอย่างฮา อย่างโหดพันโหดมันฮา สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า น้ำตกศักดิ์สิทธิ์ ครับ บ้านแก้งช้างเนียม ตำบลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้ทีมงานนักปั่น ชมรมปั่นจักรยานอำเภอคำชะอี จัดทริปปั่นชื่อโหดมันฮา นะครับ จาก ตัวอำเภอ มายังน้ำตก ศักดิ์สิทธิ์หรือน้ำตกบ้านแก้งช้างเนียม มีปริมาณน้ำเยอะเนื่องจาก พายุเข้า เมื่อวาน ปริมาณน้ำ น้ำตกศักดิ์สิทธิ์